นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ หลังจากมีคำถามนะคะใน YouTube นะคะ เกี่ยวกับการซักผ้าว่าทำไมซักผ้านะคะ โดยเฉพาะที่ไปออกตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันโดนกลิ่นนะคะ ว่าทำไมถึงซักไม่หอมนะคะ กลิ่นไม่ติดทนทั้งที่ใช้น้ำยาซักผ้าแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนุกเอา2วิธีนะคะ ที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งถ้าอยากให้เสื้อผ้ามีกลิ่นหอมติดทนนานนะคะ วิธีแรกหนึ่งนะคะ เราควรล้างเครื่องซักผ้าทุกครั้งกับน้ำส้มสายชูนะคะ โดยวิธีการล้างไม่ยากนะคะ1อาทิตย์ควรทำ1ครั้งนะคะ เพื่อกันเชื้อราและกลิ่นอับชื้นเข้าไปในเส้นใยของเสื้อผ้าเรานะคะ เราจะต้องนะคะ ปล่อยน้ำนะคะ ใช้น้ำส้มสายชูประมาณ 3/4 ถ้วยตวงนะคะ และก็ลั่นด้วยน้ำเปล่านะคะ ทิ้งไว้นะคะ1ครั้ง1รอบนะคะ แล้วถึงจะซักผ้าตามปกตินะคะ วิธีที่2นะคะ ให้เราใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ไปพร้อมกับน้ำยาซักผ้าค่ะ เราก็ใส่ในช่องนี้เลยนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะน้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำยาซักผ้าค่ะ นะคะแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ จะทำให้น้ำส้มสายชูเนี่ยจะไปกำจัดกลิ่นเหงื่อนะคะ รวมถึงกลิ่นอับชื้นต่างๆนะคะ ช่วยให้เส้นให้ผ้านะคะ สะอาดสดใสหลังจากที่เราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วนะคะก็แค่2เคล็ดลับนี้นะคะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะทำให้ผ้านะคะสะอาดไม่มีกลิ่นอับชื้นนะคะ รวมถึงทำให้ผ้าหอมอย่างยาวนานนะคะ และถนอมเส้นใยผ้ารวมถึงทำให้ผ้าสีนะคะ ยังมีความสดใสนะคะ ก็เป็น2เคล็ดลับดีๆจากช่อง Easy Home นะคะ ลองไปทำดูกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานด้วยค่ะ และอย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะสาวๆ